สวัสดีครับวันนี้มาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ รุ่น Nissan SylPhy นะครับ เราเริ่มด้วยกับการเป่าฝุ่นก่อนนะครับ น้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Leichtlauf High Tech นะครับเบอร์ 5W40 นะครับแกลลอนสีม่วงขนาด 4 ลิตรนะครับ แล้วก็ตัว Injection Clean และ Engine Flush Plus นะครับผม เริ่มด้วยกับการ ฟลัชชิ่ง ก่อนนะครับ เทน้ำยา ฟลัชชิ่ง ผสมกับน้ำมันเครื่องเก่าก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ 10 นาทีนะครับ น้ำยา ฟลัชชิ่ง นะครับจะเข้าไปชำระล้างสิ่งตกค้างภายในนะครับคราบตะกอนคราบเหนียวต่างๆนะครับให้หลุดออกมากับน้ำมันเครื่องเก่าตอนถ่ายเลยนะครับผมและยังทำให้น้ำมันเครื่องใหม่ที่ใส่เข้าไปนะครับเป็นน้ำมันเครื่องใหม่ที่สมบูรณ์จริงๆนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับควรเปลี่ยนทุกๆ 10,000 กิโลเมตรนะครับไม่ควรลากไปมากกว่านี้นะครับผม เราทำการถอดกรองน้ำมันเครื่องครับนี่ครับกรองน้ำมันเครื่องครับควรเปลี่ยนทุกๆครั้งพร้อมกับการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับนี่ครับผม ต่อมานะครับใส่กรองน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับผม แล้วขันน็อตนะครับปิดตัวถังน้ำมันเครื่องให้แน่นนะครับ แล้วใช้สเปรย์ทำความสะอาดนะครับคราบน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ เครื่องดูดนะครับดูดน้ำมันเครื่องที่อยู่ในก้านนะครับออกมาให้หมดนะครับผม หลังจากนั้นก็เติมน้ำมันเครื่องกันเลยครับ ส่วนน้ำมันเครื่องนะครับที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเบอร์ 5W40 นะครับ Leichtlauf High Tech นะครับผม 4 ลิตรนะครับแกลลอนสีม่วงนะครับ ตัวนี้นะครับ 5W40 นะครับเหมาะกับรถยนต์ที่มีเลขไมล์สูงนะครับและวิ่งทางไกลบ่อยนะครับผม ต่อมานะครับทำการเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ และทำการล้าง Air 4 ฟรีนะครับอันนี้เป็นบริการฟรีจากทางร้านนะครับผม แล้ววันนี้ลูกค้ายังเลือกเติม Injection Clean ด้วยนะครับที่ใช้บำรุงหัวฉีดนะครับแล้วก็ทำให้หัวฉีดนะครับ สะอาดอยู่เสมอนะครับลดคราบเขม่าที่เกาะอยู่ตามหัวฉีดนะครับผมตัวนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน Nada Racing Shop นะครับสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับหรือมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ